แฟนอยู่นะ
เออลูกเนี่ยก็ได้อยู่
จะไปเที่ยวกันแต่ต้องวัดกระเป๋า เพราะว่าเอากระเป๋าสะพายแบบนี้เขาไม่ให้เอาขึ้นเครื่อง ซื้อตั๋วราคาถูก ตัวกระเป๋านี่ลูกวัดให้แล้วว่าได้ แล้วมันจะใส่เสื้อผ้าได้ยังไงล่ะพี่ เอาถ้าเกิดว่าถ้าคนที่ว่า คนที่ว่าซื้อตั๋วถูกเราเอาเสื้อผ้าไปไงล่ะลูก ฮะ
เอาไปได้ชุดเดียว
เอาไปได้ชุดเดียว กระเป๋าแค่นี้น่ะ กระเป๋าที่เราใส่โทรศัพท์ใส่เงินใส่อะไรนี่น่ะ เอาไปได้แค่เนี้ยขึ้นเครื่อง โอ้ ตอนแรกว่าเอานี่มาจะใส่เสื้อผ้าสักสองชุดว่ะไม่ได้ เออเข้าที่แล้วเขาก็ไม่ให้สะพายสองอัน เราก็สะพายกระเป๋าสองลูกเนาะลูกนี่ก็ลูกนั่นเนาะ คราวนี้เขาก็ว่า ลูกนู่น เขาก็ให้เอายัดใส่นั่นเขาไม่ให้ว่าใหญ่ไป เขาอนุโลมให้วันนั้นเพราะว่าเราเช็คอิน
พอดีเลย
ช้าเออ ที่นี่ ซื้อแบบ ซื้อตั๋วแบบแพงก็ได้กระเป๋านั่นกี่กิโลลูกนั่น
แปด
แปดนี่แปดยังอะช่างดู
ยังเลย
หนึ่งกิโล อันอันนี้ได้สามได้ ได้ยี่สิบสามอันนี้ได้ยี่สิบสาม
ยี่สิบ
นั่นเดถ้าเราจะไปไหนมาไหนเราต้อง ดูดีๆจะได้ไม่ไปเก็บออกที่สนามบินยุ่งยากเนาะ ต้องชั่งก่อนจ้ะ ซื้อตั๋วแพง หน่อยนึงเราก็ได้เอากระเป๋าไปได้นี่ เอากระเป๋าใหญ่ไปได้ แต่ว่าถ้าเราซื้อถูกก็คือเอาไปได้แค่ <laughs> ใบเดียว ยัดไปชุดหนึ่งเนาะชุดกันหนาวใส่ไม่ได้เด้นี่ เนาะ แหมใส่แค่เงินโทรศัพท์เอกสารอะไรก็หมดแล้ว เต็มแล้วเนาะ อือฮึ ที่นี่เราต้องเตรียมให้พร้อมจะจะได้ไม่ต้องกลับมาบ้านอีก คราวที่แล้ว กลับมาค่ะรถแท็กซี่ มาเอาของเรากลับไปร้อยยูโร กลับไปสนามบิน เพราะว่าไม่เอาพาสปอร์ตไป <laughs> ไปสนามบินไม่เอาพาสปอร์ตไป ก็คิดว่าบินในยุโรปเนาะ คิดว่าเป็นฝรั่งที่แท้เจ้าของเป็นไทยอยู่เลย บินในยุโรป ปกติเราไปรถเราก็ไม่ได้ใช้อะเนาะเรา พาสปอร์ตไปก็รถ ไปเครื่องบินต้องใช้